Hello?
Peekaboo.
ตึงดึงตึงดึง ไอ้ เอาบอลใครหน่อยเร็ว นะเบิ่งต้นกล้วยต้นพระอีตูข่อย ขนออกมาจากในบ้านนั่นแหละ เอามารับแดดนะเนาะ พูนต้นบักฝรั่งข่อย เพาะด้วยเมล็ดเบิดเด็ดพวกนี้ดีคัก บักซีดาแม่ซื้อมากินแล้วก็ เป็นหน่วย หลาย ขนาดปลูกในไฟก็เป็นหน่วยเนาะ บักซีดาแม่ ต้นผักอีตู่ข่อยนะ กับต้นไอ้ ต้นกล้วย เอาออกจากไม่ได้บ้านนะเนาะ เอาออกมาจากในบ้านใต้ถุนบ้านพุ่น ผักอีตู่ต้นนั้นบ่3 ปีแล้ว บ่ทันได้ตายอยู่ต้นเดียวหั่นละ พอฮอดหน้าหนาวข้อยก็เอาเข้าบ้านนะนะ เอาเข้าบ้าน4 เดือน 3 เดือน 4 เดือน ก็เอาออกมาอีก เอามาใส่แดด ต้นเดียวอายุดนคักนะเนาะ 3 ปีกว่าแล้วจะ4 ปีแล้ว ปลูกเที่ยเดียว กินเบิดปีเบิดชาติ เอาเข้าในไฟนี่แฮงงามเป็นพุ่มสบวยเนาะ อันนี้ถ้าเขาเอาออกมาจากในบ้านบ่ก็สิเด็ดยอดมันออกเบิดนี่ให้มันสั้นๆแนวนั้นล่ะ แต่ว่าเป็นพวกไอ้แอปเปิลหรือว่าต้นบักนาวนี่ลิใบออกให้เบิด ต้นบักกูดแห้งหล่อนแกแซกเลยตอนนี้อยู่ในบ้าน แต่ว่ายอดมันป่งขึ้นงามงามดอก มันเอาใบเก่าพัดออกหั้นนะ ใบบักกูดน่ะเนาะ จาก2 อาทิตย์ไม่เคยมีแดดแล้วก็ฝนตกตลอด บัดนี้มีแล้วบัดนี้มื้อนี้เริ่มมื้อนี้ล่ะ เบิ่งพยากรณ์อากาศอะนะ เริ่มมื้อนี้เบิดอาทิตย์เลยแดดว่าซั่น ก็แล้วก็สิเริ่มเปลี่ยนไปละบัดนี้เริ่มสิแดดละ เริ่มปลูก สิเริ่มเพาะผักแล้ว แต่บ่ทันได้ปลูกลงดินนั่นนะ เพาะในบ้านพู้นละ อดสว่าแหน่บัดนี้ ถืกแดดละยืนดีคักเด้ อันทั้งหญ้าทั้งดอกไม้น่ะนะ งามคักเด้ ดีใจอากาศดีขึ้นแล้ว มาจอดนะ หญ้าเขียวดีคัก ไปต้องกล้วยมากินหญ้าดีแท้ หญ้าอ่อนๆ นี่เอา จอดเนาะ จ๊ะเอ๋ลูก น่ะ ดอกอันนี้ ดอกว่านสิงโตงามคัก มาถ่ายดอกไม้กัน แดดออกพาเด็กน้อยพาย่าง พาหมาย่าง อากาศดีแล้วทีเนี้ย หวังว่านะ เริ่มมื้อนี้ละ บอนใครนี่เนาะ บอนใครวะนี่ บอนพี่จอดปะนี่ เอาหมุนก็ไปที่ออกมาเด้อ ออกมาเด้อ จอด จอดเร็ว อย่าไปกัดอะไรนะทีนั้นน่ะ เอามา เอามา จอดฟังเสียงนกบ่จอด หือ เสียงคนตัดหญ้าแซวซ่าอยู่พุ้นน่ะ ขอให้แดดออก ดีใจกันได้มื้อนี้มื้อแรกสำหรับทางนี้เนาะ แดดออกมื้อแรก หลังจากฝนตกยาวนาน แล้วก็ไม่มีแดด บัดนี้มื้อนี้เริ่มมื้อแรก เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วเนาะจอดเนาะเฮา หาแนวปิ้งย่างทันแล้วเนาะจอดเนาะ มื้อแลงเฮา ให้มันแดดๆ ในถอดสิได้ทำงานหลังบ้านนี่มันหกหลาย เพราะว่าขนของจากในบ้านเอามาทิ้งนอกบ้านน่ะเนาะ บัดนี้ก็บ่ทันเอาไปถิ่มขยะก็ต้องคัดเลือกอีก หลายอย่าง มาจอด เดี๋ยวดูต้นฝรั่งกัน อันนี้ต้นบักสีดาเนาะ ปลูกแต่ในบ้านหลาย ดีคักเด้ โอ้ย ปลูกสีดาก็จั่งสิได้กินหน่วย มันถืกกันกับไฟเนาะ ปลูกไฟนี่ได้การคักวะ ปลูกอิหยังก็ดี ถ้าบ่ว่ายามนี้ก็ซอยประหยัดไฟแหน่ก็เอาออกมาเนาะ เพราะว่าให้มันเติบโตตามธรรมชาตินะ ก็ได้พักไฟนี่แหละ ช่วงนี้แหละพักไฟ เห็นบ่ล่ะ มันก็คุ้มเด้ เฮาซื้อมาเทื่อเดียว ซื้อเครื่องไฟน่ะ ถึงมันสิแพงแหน่ แต่ว่ามันก็คุ้ม ได้กินผักเบิดปีเนาะ ผักสด บ่มีการแช่แข็ง แล้วก็นี่แหละ มันก็สามารถเก็บผักเก็บต้นไม้ไว้ในไฟได้ กล้าปลูกเพาะได้สบาย พอเบิดหน้าหิมะแล้ว เฮาก็สิปิดเครื่องพักมันไว้ พักไว้จัก 4-5 เดือน แล้วหิมะมาอีก ก็ขนเข้าไปอีก